เอโย สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับมาทำ quest ตามหาผลไม้หลากสีนะฮะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จุดนะ แต่ว่าเราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาตามหากัน โอเค ลูกที่หนึ่งนะฮะ จะอยู่บริเวณพุ่มไม้ตรงนี้นะฮะ ตามลูกมือที่ชี้นะครับ อ่า อันนี้คือของเราทำเสร็จไปแล้ว มันจะไม่ขึ้นรูปผลไม้เป็นสีๆให้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทำ มันก็จะเป็นอ่ารูป quest ขึ้นมาให้เรากดหยิบเอานะฮะ โอเค ลูกที่สองก็อยู่ตรงบริเวณตรงนี้ ตามลูกศรที่ชี้เมื่อสักครู่นะครับ อ่า ในส่วนของชิ้นที่สามนะครับ เราต้องขับรถไป ลูกที่สามนะฮะ จะอยู่บริเวณข้างร้านขายไอศครีมนะฮะ ตรงนี้เลย ตรงต้นไม้เล็กๆตรงนี้นะฮะ อ่า ลูกที่สามแล้วนะ ต่อไปลูกที่สี่นะครับ จะอยู่ที่บริเวณสนามเด็กเล่นนะครับ อ่า ในพลาซ่าจะมีทั้งหมดสี่ลูกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็นแต่ละสถานที่ให้นะ โอเค จะอยู่บนต้นไม้ต้นนี้นะครับ อ่า เราเก็บไปแล้วเราก็จะมองไม่เห็นนะฮะ <laughs> โอเค สี่ลูกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นลูกที่ห้านะครับ เดี๋ยวลูกที่ห้าเราไปเก็บในโรงเรียนกันก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้ามาในโรงเรียนก่อนนะครับ อ่า เข้ามาแล้ว เดินตรงไปเลยนะฮะ ระวังซอมบี้กัดด้วยนะฮะทุกคน <laughs> ให้สังเกตบริเวณที่แบบมีคนอยู่เยอะๆนะครับ คือตรงนั้นแหละเขากำลังมาเก็บเหมือนกันกับเรานะ <laughs> โอเค อยู่ตรงนี้นะ ลูกที่ห้านะครับ ส่วนลูกที่หกนะครับ จะอยู่ที่แฟชั่นมอลล์นะครับ เราก็ต้องเข้ามาด้านในนะครับ โอเค เข้ามาถึงแล้วให้เราเลี้ยวขวาไปเลยนะฮะ อ่า เลี้ยวมาทางนี้นะครับ จะอยู่ตรงบริเวณ อ่า รูปมือที่เราชี้ให้นะครับ ตรงนี้ เออ อันนี้เป็นลูกที่หกแล้วใช่ไหม ต่อไปลูกที่เจ็ดนะครับ เราเข้ามาในบริเวณแคมป์กัน ลูกที่เจ็ดก็จะอยู่บนต้นไม้ตรงนี้นะ ไหนอะอยู่ตรงไหนอะต้นไหนอะ <laughs> คือเราเก็บไปแล้วเราหาไม่เจอนะ เราต้องแบบขี่ดูก่อน เออ ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ต้นนี้ มันอยู่อีกต้นนึง ต้นข้างๆนะครับ อ่า อันนี้ต้นนี้ไม่ใช่ เออ อยู่ตรงนี้ เออ อันนี้เป็นลูกที่เจ็ดแล้วนะครับ ต่อไปลูกที่แปด ลูกที่แปดจะอยู่บริเวณต้นไม้เหมือนกัน ตรงด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้เลยเลยเลย ลูกที่แปดนะครับ อ่า ต่อไปลูกที่เก้านะครับ ลูกที่เก้าก็จะอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ อ่า ต้นเล็กๆตรงนี้เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ลูกที่สิบก็จะอยู่ในโฮมทาวน์นะฮะ มีอยู่สองลูกด้วยกัน เออ ลูกแรกก็จะอยู่ตรงซอกตรงนี้นะครับ ตรงในซอยตรงนี้นะครับ ที่มีรถโรงพยาบาลจอดอยู่นะครับ ลูกที่สิบแล้ว ต่อไปลูกที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะอยู่บริเวณ กระถางต้นไม้ป่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ กระถางต้นไม้ตรงเนี้ย ตรงริมแม่น้ำตรงเนี้ยฮะ อ่า ไม่ใช่ตรงนี้นะ ต้องขี่เลยไปอีกนิดนึงนะครับ เราจำไม่ได้นะ เนื่องจากว่าเราเก็บไปแล้วมันไม่ขึ้นให้เรานะ <laughs> ทางนี้ทางนี้ อ่า ตามคนไปเลย ตรงนี้ตรงนี้ เออ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ ลูกที่สิบเอ็ดนะครับ โอเค ต่อไปลูกที่สิบสองเราจะไปอ่า ที่ดาวเทากันหน่อยแล้วกันนะครับ ดาวเทาเลย ในดาวเทาก็มีหลายหลายจุดเหมือนกันนะ โอเค มาถึงแล้วนะครับ ลูกที่สิบสองก็จะอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ตามลูกศรเลยนะครับ โอเค ต่อไปสิบสาม ลูกที่สิบสามเราจะไปเก็บที่ไหนดี อ่า ไปเก็บที่ หน้าร้านพิซซ่ากันก่อนเลยนะครับ โอเค ลูกที่สิบสามอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่บนบนยอดนี้เลย ต่อไปลูกที่สิบสี่นะ สิบสี่จะอยู่ที่บริเวณ อ่า โรงพยาบาลนะครับ อยู่ข้างหน้านะ สิบสี่ มีหนึ่งลูกนะครับ ด้านหน้าตรงกระถางต้นไม้ อ่า ตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปลูกที่สิบห้านะครับ สิบห้าก็เข้าไปในโรงพยาบาลเลยนะทุกคน โอเค เข้ามาถึงแล้ว แล้วก็เลี้ยวขวาไปเลยนะครับ ขึ้นไปชั้นสองนะ อ่า วิ่ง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  <laughs> แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ อ่า ก็จะเจอกระถางต้นไม้ใหญ่นะครับ ตรงนี้ชิ้นที่สิบห้านะครับ อ่า ต่อไปชิ้นที่สิบหกก็อยู่ในโรงพัก เออ สถานีตำรวจนะครับ เราต้องเข้ามาด้านในนะ ชิ้นที่สิบหกเดินตรงเข้าไปเลย อ่าสังเกตได้เลยว่าคือแบบคนเยอะมาก จะอยู่ที่กระถางต้นไม้นะครับ ตรงนี้เออ ชิ้นที่สิบหกแล้วต่อไป ชิ้นที่สิบเจ็ด เราจะมาเก็บในบริเวณ เกมโซนเออ โอเคเข้ามาแล้วนะครับในนี้ก็จะมีสองลูกนะครับ อ่าอยู่ที่กระถางต้นไม้ชิ้นที่สิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้เลย ต่อไปนะครับเป็นชิ้นที่สิบแปดนะฮะชิ้นที่สิบแปดก็ อยู่ตรงกระถางต้นไม้ตรงนี้ เหมือนกันนะครับ คนเยอะมาก ต่อไปชิ้นที่สิบเก้านะครับจะอยู่ที่พุ่มหญ้าตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้เลย อยู่ที่เกาะ รีสอร์ทนะเออลืมบอกไปนะเมื่อกี้ ชิ้นที่ยี่สิบก็อยู่ที่ต้นมะพร้าวตรงนี้ต้นมะพร้าวป่ะเออต้นไม้ตัวเนี้ยอยู่ข้างบนนะฮะ ชิ้นที่ยี่สิบแล้วต่อไปนะครับชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายก็ จะอยู่ที่ ร้านขายน้ำตรงนี้นะอ่าตรงต้นมะพร้าวนะฮะชิ้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าทั้งหมดก็มียี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับแล้วเราก็จะได้รับไอเทมสีผิวแล้วก็ตั๋วคูปองต่างๆนะครับโอเคบ๊ายบาย